สวัสดีคุณคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
ธีมพวกนี้คือได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่มีอะไรในหัวแอลเลยนะคะตอนนี้ ชึบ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 เราปูนี้ไปก่อน ทำไมกูต้องมาแต่งให้มันด้วยไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ
สวัสดีจ้า
<laughs> เอสเอลจะไม่พูดนะฮะเอสเอลใช้สมาธิ มันหลอกล่อ ชั่วช้าใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ เราจะทำตรงนี้ให้แบบว่า เป็นเขต เข้ามาข้ามสะพานมาบูชาอะไรเงี้ย ต่อปูหน่อยเพื่อน
ได้ <laughs> สะพานสายลุงด้วยนะ
นี่ไง ใช่แล้วพอเห็นสะพานพอดี ข้ามมาชึบ
อันนี้คือธีมอะไรล่ะคะ
ไม่มี
<laughs>
<laughs> เฮ้ยทำไมมันวางตรงนี้ อยากวางชิดอะ <laughs> อยากวางชิดจังเลยเธอ ไม่มีกำแพงเหรอ ไม่มีกำแพง ไม่มีกำแพงใส่นี่แทน นี่ต้องมีอันนี้นะคะไม่งั้นไปต่อไม่ได้
คนสร้างดูตั้งใจมาก
<laughs> มันให้หน้าที่อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ตั้งใจจริงเพราะว่าโดนกดดันอยู่ตอนนี้
อาชีพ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 
<laughs> เอาละเต็มละโดยด้วยแม่น้ำ
เอสเอลชอบแม่น้ำนะคะพูดตกใจเลย <laughs> นี่ไงมันจะได้ดูสมเหตุสมผลกับการสร้างสะพานว่า เออ เราไปตรงนั้นไม่ได้อะไรเงี้ย เราต้องข้ามสะพานเท่านั้นจริงจังไหมล่ะ
มีเหตุผล
ไม่มีรู้ว่ากูใช้พุ่มไม้แทน
อืม
ได้ไหม ไม่สวยนะ SL บอกก่อน <laughs> SL บอกไว้ก่อนว่า SL สร้างไม่สวยนะฮะ
ทำไมมันเบี้ยวไปทางนั้นนะ
จัก <laughs> กูก็ไม่เข้าใจ
<laughs>
นี่จะได้เหยียบ จะได้แบบไม่มีใครข้ามมาได้อะไรอย่างงี้
สวัสดีคุณเดมอนฮันเตอร์นะฮะ
โอ้ยกำลังจะใช้เลยในอีกไม่ช้านี้
ฮันเตอร์
อ้าว
อ้าวคุณกะมา <laughs> เอ้ย
<laughs> ไม่เว้ยนี่ หลอดไฟมีไหมว่าซุปเอนี่เลย <laughs> เก็บก่อน มีหลอดไฟมีแค่ ไม่มีหลอดไฟเลยแค่ หลอดไฟสักอันเลยนะคะ ไม่มีเลยเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอามาเติมแล้วกันนะอ่ะ ที่แรก มี ต่อไป ขอพื้นสวยๆหน่อย พื้นสวยๆเหรอ
นี่หลอดไฟเมื่อกี้นี้
<laughs> ที่อยู่ในธีม ไม่เอา มันชมพูปิ้งขนาดนี้มันสีทองมันก็กระไรอยู่นะเพื่อนนะ
เอาตัดกันไง
นี่ไงกูได้ละ เข้าไปถวายบังคมตรงนี้ไม่ใช่ เข้าไปถวายคำศรัทธาทางนี้นะเจ๊ะเราต้องมีเจ้าที่ด้วยหนึ่งคนเจ้าที่ <laughs> แอมให้มันรู้ว่า นี่ คือ ซุ้มของชื่ออะไรนะคุกกี้เฉชา
<laughs>
มีธูปเทียนไหม
ไม่รู้
<laughs> มีธูปเทียนให้วางไหมคะ
ธูปเทียนเหมือนจะมีอยู่นะแต่ว่าจำไม่ได้อยู่ตรงไหน
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร คือมัน ASL จะเป็นประเภทที่แบบว่าเห็นของเขาจะมีจัดหมวดไว้ใช่ไหม แต่คือกูก็มาหาที่อันใหญ่สุดอยู่ดี ซึ่งยำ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 ต้องมี ยามอยู่คนหนึ่งขอยามสักคนหนึ่ง
กบ <laughs> กบไงยาม
ไม่เอาไม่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  มาพระแม่ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เออซุปเทียมทุบเทียนอยู่ตรงนี้ปะวะ
เดี๋ยว อาจจะไม่ได้ใช้แล้วอยากมีน้ำพุ นี่เมื่
สวัสดีคุณกบเขียวนะคะ
อ สวัสดีครับ เวียบเข้ามาทำความเคารพแล้วก็นั่งคุยถ่ายรูปอะไรเงี้ย จ้าเป็นไง ไอโบบอกตีมอะไรปะเนี่ย <laughs> ดูไม่ออก
<laughs> กำลังอึ้งกับธีมอยู่
เก็บอันนี้ดีกว่าเก้าอี้ดูจะไม่เข้าพวกที่สุด ทุกอย่างในนี้ไม่เข้าพวกสักอัน <laughs> กูเจอแล้ว
<laughs>
นี่ไงคนมาทำความเคารพ
อ๋อ มาขายพวงมาลัยเหรอ
ขอพรหน่อยครับขอให้ได้แฟนในวันนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็มีมาสคอตมาแจกใบปลิวศาลเจ้านี้นะ สุดยอดเลยขอความรักปั๊บได้เลยอะไรอย่างงี้ <laughs>
ขอแฟนได้แฟน
ขอแฟนได้แฟนขอหวยถูกหวย พื้นเอาพื้นมาปูเป็นทางนำทางเข้าสิขี่มอไซค์ไหมล่ะมึง <laughs> ขี่
<laughs> ตีมอะไรนะ เด็กแว้นเหรอ
เอาอันนี้ก็เป็นตรงขอพรไงที่เหลือก็จะเป็นอีก เนื้อเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นสีชมพูงั้นเราก็เอานี้แล้วกัน
สวัสดีคุณมันนี่นะคะ โอ้โหปูพรมแดงมาเลยยกระดับประทับใจ
ไม่ประทับใจเพราะว่าไอ้ซุ้มนี่มันกิน
<laughs>
<laughs> เมื่อคุณเป็นคนที่ชอบวางของให้มันแบบว่า
สวัสดีคุณเจวีนนะคะขอบคุณที่ถูกใจไลฟ์นะคะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะแอดเดียวก็จะพูดไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะพูดไม่ได้สับนะฮะเพราะว่าคุยกับตัวเอง <laughs> อ่ะฮะหัวใจ
<laughs> เมื่อกี้อะไรนะ
จบไป เนี่ยถ้ามันอีกอันนึงอะ แต่ว่ามันกินพื้นเข้ามาไอ้ซุ้มอะ
<laughs> เธอก็เอาอะไรไปพลางตามันสิ พลางตาตรงทางเดินอ่ะ
เดี๋ยวขีดมาก่อนทั้งนั้นนะ
อืม
ขีดลงจากเรือมาก่อน เราสามารถขยับซุ้มได้ไหมซุ้ม
สวัสดีคุณแพรวานะคะ
ขยับให้กูหน่อยซุ้ม ได้แล้ว มังกรค่อยว่ากันนะคนแจกใบปลิว <laughs> คนแจกใบปลิวกูมันมาจากไหนนะ <laughs> นี่ไงเป็นไงอันแรก ผิดปกติ
<laughs> อะไรคืออะไรคือโทนสี
ไหนมึงหาโทนสีจากกูอีกกันเหรอ
สวัสดีคุณก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ทำไมหน้าจอมืดวะ
ฉันว่าฉันเพิ่มไปแล้วนะแต่มันลดเองหรือเปล่า
น่าจะใช่แป๊บหนึ่ง ว้าวผีเสื้อเอาผีเสื้อมาใส่ นี่ไงทวีป มันติดอะไรมันติดอะไรมันติดอะไรโอเค ไม่ลงก็ได้ ขอต้นไม้ใหญ่ๆสักต้นหนึ่ง
สวัสดีคุณหยกนะคะคุณสวัสดีคุณเด็กน้อยนะคะ
เห็นไหมไลฟ์4 โมง <laughs> เมื่อกี้ไลฟ์ตอนบ่าย 2ไม่มีใครมาดู
<laughs> สวัสดีคุณลาบแมวนะคะ
<laughs> ไม่ต้องถามหาคอนเซ็ปต์จากกูนะ
อุ้ยน่ารักดีนะ
ชึบเรียบร้อย แปะมุมจบๆไป ไหนๆตรงนั้นก็เป็นพื้นที่สำหรับทำความเคารพแล้วเราก็ปูอันนี้ไปเลยสิ ตาดา
โอ้เออเนาะดูดีขึ้นมาเพราะมันเป็นแบบว่ามันเป็นปูนอะควรจะแบบพื้นมันควรจะเป็นปูนด้วย
ขอบคุณที่ชม
เฮ้ย
จบ
ดูดีขึ้นมาเลย
เราหาอะไรมาตั้งแบบซุ้มขายของ กินโดนัท มีซุ้มขายธูปเทียนไหม <laughs> ก่อนจะไปถวาย ก่อนจะไปขอพรอะไรเงี้ย ซุ้มขายธูปเทียน ก่อนจะแวะเข้าไปทำความเคารพ ไม่ใช่ ก่อนจะแวะเข้าไปขอพรแล้วก็แวะเข้ามาซื้อธูปเทียนที่ตรงนี้นะฮะ
อันนี้คือร้านขายของฝากเหรอ
ใช่ <laughs> กูเพิ่งพูดธูปเทียน <laughs>
<laughs> สวัสดีซีไล่ขิงวิทยานะคะ
ร้านขายของฝาก สรุปน่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นธีม วัดขอพรวัด <laughs> หาร้านขายดอกไม้ธูปเทียน อันที่มันจะเข้าเป็นดอกไม้ธูปเทียน
อันนี้จริงๆเป็นของ องครักษ์ เจโฮลี่
อ๋อ เดี๋ยวนะ
นี่เวลาใครจะมาแบบว่าล้างมือเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบ ซุ้มแบบ ดีดเหรียญอะ ทำนายอะ
อ่า
ทำนายโชคชะตาอะไรเงี้ย อันเนี้ย ไอ้ซุ้มตรงเนี้ย คือมาขอพรความรัก
อ่า
อันเนี้ยร้านขายของ มโนไป <laughs> ไปเป็นร้านขายของ อันนี้เป็นเหมือนไอ้เสี่ยงโชคอะ
อ่าฮะ
ไปเสี่ยงโชค
โยนเหรียญเหรอ
โยนเหรียญเสี่ยงโชคอะไรเงี้ย
<laughs>
เรามาเที่ยวทั้งทีเราก็ต้องมี นายก็ อ้าว <laughs> มันอ่านไม่ได้แค่นี้หรอวะ
มาอ่านได้แค่นี้ค่ะ
งั้นก็มาอยู่ข้างๆร้านขายของชำไป <laughs> ร้านขายของชำ ติดอะไร
<laughs> ติดทุกอย่าง
มาอยู่ข้างๆร้านขายของชำ แวะกินกาแฟก่อนเข้าไปขอพรอะไรอย่างงี้ ร้านน้ำ คนขาย โปสเตอร์
ไม่มีร้านน้ำอื่นร้านอื่นแล้วเหรอคะ
กูไม่รู้ กูไม่ใช่เจ้าของเกม <laughs> มึงมีอะไรบ้างไอโบเยอะแยะมากมายไก่กอง
เธอลองไปดูธีมอื่นดิ
แบบหนึ่งนะกูหา มังกรที่กูได้มาก่อน <laughs> มังกรจ้า
สวัสดีคุณ แคนดี้นะคะสวัสดีคุณติดเกมนะคะ
กูชัดๆติดเกม <laughs> แค่บีบผ้า
<laughs> คาปิบาคาปิบาร่า เอ้ย
นี่เป๊ะ ต่อไป ตรง ช่องว่างตรงนี้เราจะเอาอะไรมาใส่ดีนะ
ลำแพนห่างเชียวนะ ไอ้นกยุงเนี่ย300เพชรนะคะ
<laughs> เอ้า กูกดไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> ไม่ฉันซื้อแล้วมันมีแค่ตัวเดียว
โอเคโอเค เฮ้ย ลงจากเรือมาปั๊บ ฟึบ เดินเข้ามา สวัสดีครับ ที่นี่มีทั้งโซน กราบไหว้บูชาเพื่อขอความรักนะฮะ เลี้ยวไปทางนี้คุณจะได้ไปเสี่ยงโชคกับเรื่องโชคลาภหวยอะไรพวกนี้ <laughs> <laughs> แล้วก็จะมีพวกแบบซุ้มถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
คุณคุกกี้เพียวบอกว่าเกาะเทระเบิดยังตกแต่งไม่เสร็จ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ชมนะฮะตอนนี้แล้วก็มาถ่ายรูป ถ้าคุณแวะเข้าไปทางนี้นะฮะคุณจะเจอกับที่ถ่ายรูป
<laughs> มงคลไหมเนี่ย <laughs>
<laughs> เก็บ นี่กูรู้ละ
อ่าโอเค
ถ้าคุณมาตรงนี้ถ้าคุณเดินตรงไปคุณจะเจอที่สักการะบูชาถ้าคุณเลี้ยวมาคุณจะเจอซุ้มทำนายดวงว่า ดวงปีนี้คุณเป็นยังไง แน่นอนครับว่า
ดวงดีไหม
หาของก่อนแป๊บนึง
<laughs>
<laughs> ดีไม่ดีแม่งขึ้นอยู่กับการหาของกูล้วนๆเลย <laughs> อาชเม
แต่งสวยกว่าผมอีกว่าสั้น
ขอบคุณฮะผมแม่จะบอกเลยว่าผม <laughs> ทำมั่ว <laughs> เขาเรียกว่าต้องใส่ ไอเดีย <laughs> ใส่ไอเดียเข้าไปนะฮะเราต้องแต่งไปพูดไปมันถึงจะได้ <sighs> พื้นอันนี้มันอยู่ไหนบ้าง <laughs>
<laughs>
ยิ้ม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  <laughs> เมื่อคุณให้คนที่บ่นมาแต่ง ดวงคุณจะถูกหวยในอีกไม่ช้า
ถ้าคุณซื้อเลขที่ถูก
ใช่ถ้าคุณซื้อเลขที่ถูกนี่ไงเราก็มีถ้าคุณทำนายดวงครั้งนี้คุณจะได้ ลาภอันประเสริฐ
ลาบหมูลาบไก่อะไรก็ว่าไปนะคะ
ชีวิตคุณจะต้องตามแสงไฟไปเหมือนแสงไฟที่อยู่บนมือของผม <laughs> เป็นตุเป็นตะมากเลยกูบอกเลย
เดี๋ยวแวะมาอีกแวะมาบ่อยๆเลยนะคะ
มึงพูดอย่างกับเราไลฟ์บ่อยเนาะ <laughs> มึงพูดอย่างกับเราไลฟ์บ่อยนะ ข้ามถนนมานะพี่ <laughs> เป็นไง
อ่า
ไม่มีตีเอ้ยนี่กูเจอคนทำนายแล้ว
เอา
<laughs> กูเจอคนทำนายแล้ว
เอาเมื่อกี้ยังบอกให้ตามไฟมาอยู่เลย
จงตามแสงของแห่งความรู้ไป
โอเคเปลี่ยนที่เลย
<laughs> เมื่อคุณแต่ง นี่นะเราก็ต้องดักผู้ชม ผู้เข้ามาขอพรด้วยการซื้อชุดฮะซื้อชุด <laughs> ถ้าคุณแวะเข้าที่นี่นะฮะคุณจะต้องแบบซื้อของก่อนนะแล้วค่อยไปทำบุญ
เรียกลูกค้าเหรอ
ใช่เรียกลูกค้าหารายได้เข้าเกาะว่ากันไป
สุดยอด
กูว่าเดี๋ยวกูว่าได้เปลี่ยนอันนี้มึงเชื่อกู <laughs> ตรงนี้แด่ผู้วายชน <laughs> แด่ผู้วายชน แด่ผู้วายชนทั้งหลาย ข้าขออวยพรให้พวกท่าน ไปสู่สุคติ
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ไม่อันนี้ไม่เข้าเนื้อเรื่องไม่ใช่ไม่เข้าธีมนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เข้าธีมนะไม่เข้าเนื้อเรื่อง เอ้ย หากคุณ ยังรู้สึกว่าการดูดวงจากตรงนี้มัน <laughs> ไม่ใช่ไม่พ้นดูดวงแล้วกูมึงมาทำบุญหรือมึงมาทำอะไร
มิดมาก
ใหญ่พอๆกัน
เนาะมันเข้าธีมชมพูอะ
แวะซื้อ ของกินแล้วค่อยไปบูชานะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้วายชนแล้ว
ตรงเนี้ยเปลี่ยนกี่รอบแล้ว
3 นี่ไง มี ราวกั้นให้ด้วย thank you
<laughs>
<laughs> ตรงนี้นะฮะ เรามาตั้งเนื้อเรื่องของตรงนี้ว่า หากคุณอยากเคารพเหล่าผู้วายชนที่จากไป
เอ้ยทำไมไม่เอาต้นจามจุรีไว้ข้างหลังอะไร
คุณ
เหมือนว่าต้นไม้ไว้ข้างหลังเหมือนต้น ผ้าผูกสีอะไรเงี้ย
จามจุรีต้นไหนก่อน
<laughs> ไม่ต้นอะไรก็ได้ที่มันใหญ่ๆอ่ะเหมือนแบบว่า
ต้นไม้ค่อยลงต้นไม้ค่อยลง
ในชีวิตจริงอ่ะ ไม่จะได้ลงข้างหลังไงจะได้ไม่ต้องอันนั้นอ่ะ
อ๋อจะได้ขยับใช่ไหม
เออ
ต้นไม้น่าจะประมาณนี้ปะ
อ่าอีกทางหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว ซุ้มนี้สำหรับ ผู้วายชน ผู้วายชนจริงตรงนี้
<laughs> ก็คือแกต้องตุยแล้ว <laughs> แกถึงจะเข้ามาตรงนี้ได้
ไม่เข้า <laughs> คนละสีเลย
<laughs>
ข้างหลังแม่งเขียวปิดมาเลย
เดี๋ยวได้ตัดกันไง
หน้าจอจะขยับไปเองลูก <laughs> มันอยู่ตรงไหนแล้ววะ
<laughs>
นี่ แล้วก็เอาพุ่มไม้มาวาง <laughs> สีเหลืองมา สีเหลือง
อ่าค่อยว่าหน่อย
แล้วก็เอาเก้าอี้มาวาง
ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเอาคุณชีตมาแล้วเหรอคุณชีต
สวัสดีครับคุณชีต
เหมือนเราจ้างมานะแต่ไม่ใช่
<laughs> ทำไมวางแบบ สงสัยเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นของใหญ่มั้ง มันก็เลยดู เต็มไว้ <laughs> กูว่าถ้าใส่อันนี้พวกนี้ลงไปปั๊บเต็ม
เต็มพวกแลนด์มาร์กอ่ะมันอันใหญ่เกิน
งั้นเราก็มาวางพวกเก้าอี้หน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะ แคชเชียร์ มา
อ๋อจ่ายตังค์ตรงนี้เหรอ
ซื้อ จ่ายตังค์ตรงนี้นะฮะ ซื้อของหยิบตรงนั้นมาจ่ายตรงนี้ เดี๋ยวสักพักกูได้ย้ายไอ้นี่มา <laughs>
<laughs> มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน
กูจะได้เก้าอี้ไหมวันนี้ หึ มานี่มา คนเฝ้า ผู้วายชน มานั่งมึงอยู่ไหน เอา
<laughs> ห้ามเข้าเหรอคะ
<laughs> มานั่งมึงอยู่ไหนวะ มานั่งที่มันดูดีกว่านี้ มานั่งที่มันดูแบบว่า ไม่ใช่ชายหาดอะ <laughs> อ่ะ เอานี้แล้วกันนะ นี่กี่ หนึ่งที่
ก็คือแบบว่าธีมดิสนีย์ก็คือได้ใช้จนถึงวันนี้
อ่ะ กะปิปลาร้าหนึ่งตัว เผื่อถ่ายรูปคู่อะไรเงี้ย เดินลงมา อุ้ย กะปิปลาร้าน่ารักจังเลย ถ่ายเอง <laughs> แอดแอลคือกำลังพยายามตามหาเก้าอี้ที่มันสมเหตุสมผลด้วยทุกคน <laughs> ที่มันดูจะเข้ากับธีมอิฐธีมปูนพวกนี้
วิญญาณหัวเฉิง
<laughs> ลิขสิทธิ์ปะมึง นี่ไง อุ้ย น่าจะวางบนดอกไม้ได้เนาะ
อืม
เสียดาย อย่าถามหาธีมจากแอดแอลนะฮะ
ผู้วายชน
ผู้วายชนที่บินไปทั่วทั้งแมป เฮ้ย
หรือว่า
นี่มีคนเที่ยว กำลังกินอยู่ กำลังจะเดินไปอันนั้นไป
ผู้วายชนเหรอคะ
แป๊บนึง กูให้
เมื่อกี้อยู่หน้าแคชเชียร์ก็น่ารักดีนะ
โอเค
เอ้ยถึงว่าอยู่หน้าร้านก็น่ารักดี
มันไม่เห็นไงประเด็น
อ๋อเออ
<laughs> นี่อ่ะ เอาประมาณว่าเดินออกมาจากร้านกันแล้วกัน ประเด็นเลยนะ เกาะนี้แม่งไม่มีหลอดไฟ นี่ไงที่วางพวงมาลัย
อุ้ย
<laughs> นี่ไงแล้วนี่ไงคนขายพวงมาลัยได้แล้ว
ของชำร่วยด้วยนะ
ของชำร่วยอยู่นี้ของชำร่วยอยู่นี่ซุ้มสีน้ำเงิน
สุดยอด
เอาเว้ยทางนี้ฮะทางนี้ทางนี้ทางนี้ <laughs> ขอพรทางนี้ขอความรักทางนี้ทางนี้ <laughs>
ไม่หลงทางแน่นอนฮะ อันนี้คืออะไรเกาะโอ้โห
ที่พักผีเสื้อ ที่จริงอยากเอามาไว้ตรงนี้นะแต่ว่ามันเป็นที่เคารพไปแล้วอ่ะ นี่นะฮะเป็นจุดที่
อ่า
พวกเรา ได้ ถวายความเคารพแด่ผู้จากไป เป็นตุเป็นตะแค่ไหนกูก็ยังเอาอันนี้ลงไม่ได้ <laughs> โอ้ยอีน้ำพุขนาดเล็กว่าเอามาใส่ตรงนี้ รู้สึกมันมีอะไรหายไปหรือเปล่าวะ
รู้สึกเหมือนมันไม่กลุ่มธีมเท่าไหร่เลยนะ
มึงคิดว่ากูแต่งตามธีมหรือ
มันแบบว่ามันไม่เข้ากัน
เอ้ยนี่โอ้ยสัตว์เอ้ยใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป
โอ้ยเสียดาย
คิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวกูใส่ต้นไม้แปะแม่งเลยเนี่ยจบไปอยากได้เก้าอี้จริงๆมานี่มานี่มาขอก๊อปหน่อย เป็นร้าน
เดี๋ยวนี้กูเริ่มขัดใจไอ้ซุ้มนี่แหละไอ้ส้มๆเนี่ย
เนี่ย
<laughs> เออ
เก็บแม่งขัดใจกูเก็บเลย ติดอะไรวะติดอะไรมึงติดประตูใช่ไหมกูรู้นะ <laughs> เอ้ยมาทำบุญต้องมีลูกโป่ง <laughs> ไม่ใช่
<laughs> งานวัดแห่งหนึ่ง
งานวัดแห่งหนึ่งปวดการขอ
ถ้วยน้ำชาน่ารักจังเอามาจากไหนหรอ
ซากุระเพื่อน
ถ้วยน้ำชาปิกนิกมาจากร้านกระรอก
ดอก
เหมือนต้องแลกเหมือนตอนนั้นเป็นกิจกรรมแลก อะไรนะเอาลูกโอ๊กไปแลกอะ
เดี๋ยวเอาดอกไม้มาวางดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ฉันยังมี
มีตู้ปอนออะไรด้วย
ไหนตู้ปอนอ ตู้ปอนอ ทำบุญตู้บริจาค
อุ๊ย
<laughs> ชัดไหม
<laughs> ตู้ปอนอฉันเป็นตู้บริจาคไปแล้ว ดอกกุหลาบปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
กูอยากมาปลูกข้างๆซุ้มดิกูอยากมาปลูกข้างๆซุ้ม <laughs> พยายามทำให้ตัวเองอารมณ์ดีเดี๋ยวเพอกัดกับ iPad เพื่อน
เสียดายมันวางทำไม่ได้ทับไม่ได้
ถ้ามันวางทับได้ SL จะปลื้มมาก อันนี้เราขยับเข้าไปอีกหน่อยไหม
หรือว่าวางข้างหลัง
ต้นหนึ่งต้องสละ ถอยไปซะ <laughs> ติดอะไรอีกเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะได้แล้วเหรอ
อืม
อาชีพได้อะไรเลยเห็นสีฟ้าไหม
<laughs>
เหยียบมาดิพี่ เหยียบไปอีก
หรือว่าเอาต้นหนึ่งออกไปเลยเลย
มันจะดูไม่ balance กับฝั่งนั้นนะ
แรงมากเมื่อคุณเป็น projection อยู่นี่
มันไม่ได้ติดดอกไม้ปะมันติดรูปปั้น <laughs>
<laughs> เอา
เด้ เป็นไงล่ะมึง ได้สักที <laughs> กำลังจะถ้ามันอยู่ลึกกว่านี้มันจะลึกลับมากแต่ว่าไม่ <laughs> อ้าวจะมาทั้งทีก็ต้อง SL คู่คิดอะไรไม่ออกบอกใส่ต้นไม้ <laughs> กูหาหลอดไฟก่อนกูหาหลอดไฟที่จะถูกใจกู เหมือนกูเห็นภาพนี้มา 4-5 รอบนี่แหละ นอนคือหายากหาเย็นแท้ละเฮ้ย
อันนี้อุ้ย เข้ากับรั้วนะ
จืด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  จืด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 ลอตเตอรี่ฮะลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ฮะลอตเตอรี่
อันนี้ยังมอมเมาเยาวชนไม่พออีกหรือ
เอามันเป็นงานวัดมันเป็นวัดมาทำบุญ แข็งเป๊กโดนแดก สิ
เนี่ยไม่ไปขอพรก็งี้แหละ
ไม่ไปขอพรก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ยังไงหน้าผู้วายชน
<laughs> หวอดวายเหลือเกิน งูมันอยู่ในไห
อาลาปลาตี
<laughs> เอ้ย
นี่คือประวัติของเราผู้จากไปแม้มาร์แลนด์จะยังอยู่ก็ตาม
<laughs> มันมีอะไรช่องโหว่มันจะเติมเต็มได้แต่ไม่ใช่
save ไงก่อนเมื่อกี้นี้กูวางของไม่ได้
สุดยอด อ้าว อย่าบอกนะว่ามันต้อง
save
<laughs> กลัวจังเลย
นั่นแหละกูถึงได้ถามไงกดออกแล้วมันจะ save ให้กูไหม
หรือว่าเราควรจะ save ในนี้เลย
save ก่อนเนาะ ค่อยลงต้นไม้
บันทึก
ไม่ต้องตั้งชื่อ
เด็กบอกเฮ้ยเด็กบอกว่าต้องแต่งใหม่
โหยหาความรักความเมตตา ไอโบมึงไป หมดละ
network ไม่เสถียรลืมไปเลยว่ามันมีจังหวะนี้ หมดละชีวิต SL เมื่อกี้มันแต่งยังไงนะ
มึงแต่งตีมึงเลยรอบนี้ตามึง ไม่ใช่กู
ลืมออกเลย
โอ้ยเก่งกูมาก